ลัคนาราศีมังกร มีดาวมฤตยูย้ายแล้ว และอยู่ยาวนานตรงนี้ไปอีกเจ็ดปีเต็ม ส่งผลให้มีโครงการงานใหม่และใหญ่มาก จะเป็นโครงการงานแบบไหนทำเช่นไรถึงจะประสบความสำเร็จเรามาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่าน ก็ต้องบอกนะครับว่าวินาทีนี้เนี่ย ดาวมฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้อีกยาวนานครับถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับอาจารย์จะมาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดกันเลยนะครับว่าจะส่งผลเช่นไรกันบ้างนะครับ นี่ครับดาวมฤตยูเข้าเรือนปุตตะไงครับปุตตะแปลว่างานแปลว่าโปรเจกต์แปลว่าโครงการแปลว่าลูกน้องบริวารได้หมดเลยและมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้แหละทั้งงานทั้งลูกน้องทั้งบริวารอะไรต่างๆนะครับแต่ทีนี้ครับ ดาวมฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำเรือนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ทักษะมาจับได้เลยนะครับว่าดาวศุกร์แต่ละวันเกิดแต่ละคนเป็นอะไรก็จะส่งผลเรื่องนั้นนะครับตรงนี้อ่าอย่างเช่นนี่ครับเกิดลัคนาราศีมังกรแต่เกิดวันจันทร์ครับวันจันทร์ดาวศุกร์เป็นมนตรีตามทักษะครับเห็นไหมดาวมฤตยูเข้าเรือนมนตรีครับแปลว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องงานการโปรเจกต์ที่จะทำใหม่ๆเกิดจากผู้ใหญ่อ่าให้เราเปลี่ยนหรือถ้าเราอยากได้งานดีๆในนาทีนี้จังหวัดนี้ต้องเข้าพบเข้าหาหารือปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนเลยนะครับเขาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จ นี่เห็นไหม จะได้เป็นใหญ่เป็นโตจากผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเข้าหาต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอบอ้อมอารีนะครับแต่ไม่ได้ให้ประจบประแจงสอพออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เขาเรียกว่าจริงใจซื่อสัตย์ต่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยครับจะเป็นการดีจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องเงินงานความรักชื่อเสียงเกียรติยศอ่าอะไรแบบนี้ก็ได้หรือเบื้องบนมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าแล้วก็ส่งผลดีมาถึงเราก็ได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์จะได้ดิบได้ดีนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะหรือไปทำดีกับบิดามารดาพ่อแม่ นะครับพี่ป้าน้าอาพระผู้ใหญ่หรือคนที่สูงวัยกว่าทำดีๆกับเขาเดี๋ยวจะเหนี่ยวนำพาให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับอ่ายินดีด้วยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับ อ่าเกิดลัคนาราศีมังกรแล้วเกิดวันอังคารกันบ้างครับ เกิดวันอังคารดาวศุกร์เป็นอุตสาหะตามทักษะครับ อุตสาหะเนี่ยรู้เลยครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการทำงาน อ่าเช่นที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานแล้วเบาลงก็ได้นะครับเช่นไปทำในรูปแบบแพลตฟอร์มอื่นทำแบบออฟไลน์ก็เป็นออนไลน์บ้างเพราะดาวมฤตยูนี่ชอบเรื่องพวกนี้นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครขยันสู้ลุยวิริยะอุตสาหะมีอิทธิบาทสี่เนี่ยคนเกิดวันอังคารก็ประสบความสำเร็จได้นะแต่ต้องยอมรับหน่อยว่าเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องงานเพราะนั้นทำต่อนะครับลุยต่ออดทนต่อนะครับหรือจะได้งานใหม่ๆงานเยอะขึ้นงานมากขึ้นหนักขึ้นแต่เงินก็เยอะขึ้นด้วยไงครับเห็นไหมต้องทำไหมทำครับมีความอุตสาหะเพียรพยายามจะนำมาซึ่งความสำเร็จครับอ่ายินดีด้วยนะครับอืม ต่อไปครับ ลัคนาราศีมังกรเกิดวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันคือหกโมงเช้าถึงวันพุธถึงหกโมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ นี่ครับดาวศุกร์เป็นมูลละตามทักษะครับแสดงว่างานการเราเนี่ยโปรเจกต์เราเนี่ยดูแล้วมันมีเกณฑ์ไปสัมพันธ์กับมูลละอะไรทรัพย์สินที่ดินเงินทองสถานที่อาคารอสังหา นี่เห็นไหมและผมทำคลิปไปมีคนบอกเลยนะว่าอ่าใช่ค่ะเกิดวันพุธกลางวันกำลังจะขายที่ซื้อที่อ่าโอ้โหนี่ถ้าเรามีอย่างนี้ก็ลุยได้เลยมีการเปลี่ยนแต่ดาวศุกร์เป็นดาวที่ดีครับทำให้เราได้เงินเยอะ ดาวศุกร์เป็นดาวสุภเคราะห์เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีใครทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นซื้อขายเยอะแยะเลยแล้วไปขายผ่านออนไลน์หรือมูลละจะซื้อขายที่ดินบ้านรถอะไรต่างๆก็ไปทำในออนไลน์นะครับก็จะขายดีเพราะดาวมฤตยูชอบเรื่องนี้อืมเดี๋ยวจะเปิดร้านผ่านออนไลน์ ได้หมดอืม หรือมูลละแปลว่ามูลค่าก็แปลว่าเราจะมีมูลค่าทรัพย์สินเงินทองของเราเนี่ย มากขึ้นจากงานจากโปรเจกต์ใหม่ๆ เน้นใหม่เลยนะและทำ สำเร็จแน่ครับอันนี้ใครเกิดพุธกลางวันยินดีด้วยนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีมังกรเกิดวันพุธกลางคืนครับอ่าเห็นไหมพุธมีกลางวันกับกลางคืนแยกกันก็คือหกโมงเย็นของวันพุธถึงหกโมงเช้าวันพฤหัสบดีก่อนหกโมงเช้าเช่นตีห้าเช้าวันพฤหัสบดีห้าทุ่มของ อ่าคืนวันพุธเนี่ยได้นะดาวศุกร์เป็นอายุครับ อายุเนี่ยบอกเลย อายุเราก็ได้สุขภาพเราก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงครับต้องดูแลสุขภาพเราให้ดีก่อนเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวโรคภัยอาเพศแปลว่าถ้าหลังจากนี้เราไม่ดูแลสุขภาพเราจะทรุดโทรม โรคภัยไข้เจ็บถามหาแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีงานไม่มีเงินเห็นไหมแต่ถ้าเรารู้ก่อนเราแก้ก่อนคืออะไรเราดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารเสริมบ้างไม่เครียดไม่ทำอะไรโอเวอร์เกินไปอ่าพอสุขภาพดีก็มีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ทำงานได้หาเงินได้หรือถ้าให้ดีนะครับจังหวะช่วงเวลาเจ็ดปีนี้ไปทำอะไรเกี่ยวกับดูแลสุขภาพ สุขภาพคนแก่อ่า nursery care หรือดูแลเด็กหรือ อาหารเสริมคลินิกความงามศัลยกรรม ดูแลสุขภาพ healthy อ่ะ healthy first อาหาร clean ก็ได้อ่ะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวอาหารหรือแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูดีดูอ่อนกว่าวัยอ่ะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวความงามเนี่ยโอ้โหทำแนวแนวนี้นะ ใครเกิดพุธกลางคืนทำแนวนี้จะรุ่งเรืองมากเฮงปังร่ำรวยมีเงินมีทองครับเห็นไหมแต่ว่าเขาให้เราไป ใกล้ชิดกับเรื่องพวกนี้นะครับจะนำพาซึ่งเงินทองร่ำรวยนะเพราะฉะนั้นทำตามนี้ได้เลยนะครับแล้วใครกำลังมีโปรเจกต์อย่างนี้อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อไปเกิดวันพฤหัสบดีลัคนาราศีมังกรครับดาวศุกร์เป็นเดชเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแล้วเป็นเดชคืออะไรเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ มียศถาบรรดาศักดิ์ครับ อ้าวอันนี้ก็ได้อยู่นะ เฮ้อ แสดงว่ามีการเลื่อนไปในทางที่ดีครับโอ้โหอันนี้ยินดีด้วยนะครับมีอำนาจมีบารมีมีลูกน้องเพิ่มมากขึ้นก็ได้อ่ะเพราะไปอยู่ในเรือน เอ่อดาวศุกร์ไงปุตตะบริวารอ่าลูกน้องมากขึ้นหรือเดชดาวศุกร์อะไรของกินอาหารโอ้โหมากันเต็มเลย อุดมสมบูรณ์มากอ้วนอ่ะดูแลสุขภาพด้วยนะครับ นะแต่ทีเนี้ยเรากำลังบอกว่าเดชเนี่ยมาแล้วดีนะใช้อำนาจให้ถูกทางเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเกิดเราใช้อำนาจผิดทางใช้อำนาจในทางไม่ชอบผิดกฎหมายคดโกงคิดคดทรยศเนี่ย รับรองมฤตยูมานี่เช็คบินเราได้นะครับโดนจับติดคุกครับมีเป็นข่าวให้เห็นอยู่ล่ำไปเพราะนั้นฝากด้วยครับทำอะไรให้มันดีๆทำอะไรให้มันส่งเสริมช่วยเหลือบ้านเมืองนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปครับ เกิดวันศุกร์กันบ้างครับลัคนาราศีมังกรครับดาวศุกร์เป็นบริวารเห็นไหมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบริวารเป็นหลักลูกน้องและลูกน้องใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ทำมากขึ้นหรือจะมีลูกอ่าบางคนได้ลูกเลย อ่าคลอดลูกมีลูกหรือบางคนยังไม่พร้อมจะมีลูกก็มีตั้งครรภ์ก่อนกำหนดอ่าเรื่องนี้ต้องระวังต้องป้องกันนะเพราะเป็นดาวบริวารพอดีเห็นไหมไปเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับใครเกิดวันศุกร์หรือบางทีก็ต้องทำเองอ่ะไอ้งานต่างๆที่เราจะต้องทำเนี่ยมันให้คนอื่นทำไม่ได้ดังใจเท่าตัวเราทำมันรู้ใจตัวเองมากที่สุดก็ยอมเหนื่อยหน่อยนะครับหรือ แนะนำอย่างนี้เลยนะครับ บริวารแต่มีดาวมฤตยูมาลอยเนี่ยอย่าไปใช้คนเยอะปวดหัวครับไปเน้นลงทุนกับพวกเทคโนโลยีเครื่องจักรกล เอ ไอ ซอฟต์แวร์ไฮเทคเทคโนโลยีออนไลน์ระบบการทำงานเนี่ยเห็นไหมถ้าทำตามนี้นะบริวารเรามีดาวมฤตยูคือบริวารเราทันสมัยอะบริวารเราเป็นหุ่นยนต์บริวารเราเป็น แพลตฟอร์มต่างๆโอ้โหรวยเลยนะครับบอกเลยเจ็ดปีนี้รวยเต็มที่เลยนะครับอืม ต่อไปครับ เป็นคนเกิดวันเสาร์ครับ ดาวศุกร์เป็นศรีตามทักษะครับโอ้โหอันนี้ดีครับ มั่งคั่งมั่นคงเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภมีความสำเร็จได้โชคจาก บริวารจากเด็กจากลูกก็ได้หรือมีลูกก็ได้ บางคน รอที่จะคลอดอยู่แล้วบางคนก็ตั้งครรภ์เนี่ยได้หมดเลยนะครับหรือบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลง การงานเป็นงานที่ดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมอุดมสมบูรณ์ด้วยของกินได้อาหารดีๆอาหารแบบเลิศรสได้ใส่เสื้อผ้างามๆนี่อย่างนี้หมดเลยนะแล้วทำแบบนี้นะจะเจริญรุ่งเรืองครับบอกได้เลยนะโอ้โหยินดีด้วยกับคนเกิดวันเสาร์สุดท้ายครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ดาวศุกร์เป็นกาลกินี มฤตยูลอยเข้าเรือนกาลกินีโอ้โหนี่บอกเลยนะครับว่า ย้ำอยู่เรื่องเดียวเลยทำให้ถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณนะอย่าไปทำอะไรชั่วๆคิดคดทรยศนะอันนั้นก็จะพังแน่นอนเพราะเป็นกาลีคือความวิบัติความเสียหายแต่ถ้าเราไปทำอะไรที่แนวๆแก้ปัญหาสิครับ เช่น ขายบ้านมือสองเสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างเงี้ยอาหารแปรรูปเนี่ยเห็นไหมนี่ตรงกับดาวศุกร์เลยนะอาหารของกินเสื้อผ้าความงามทำให้จากคนธรรมดาหน้าตาพื้นๆกลายเป็นดาราแต่งเหมือนดาราเป็นซุปตาโอ้โหได้หมดเลยนะครับตรงนี้ดีงามร่ำรวยเลยนะแล้วไปทำผ่านโลกออนไลน์เลยออกสื่อไม่ต้องเจอ face to face ไม่ต้องเจอหน้ากัน ไปเจอกันผ่านออนไลน์ครับจะทำให้เราเนี่ยปิดการขายได้ง่ายขึ้นมีคนเห็นมากขึ้นทำคลิปทิ้งไว้โอ้โหคนดูเยอะแยะร่ำรวยได้เห็นไหม นี่ครับคือกาลกินีของผมนะอาจารย์ท่านอื่นไม่รู้ว่ายังไงแต่ของผมนี่ถ้าทำตามนี้รวยครับ อ่าเพราะผมเจอมาเยอะแล้วไม่ได้พูดจากทฤษฎีอย่างเดียวเห็นภาคปฏิบัติด้วยคนที่มีดาวกาลกินีเด่นๆแล้วร่ำรวยมีเยอะไปนะครับแต่ต้องทำให้ถึงถูกต้องถูกกฎหมายชัดเจน ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับไม่เห็นแก่ได้ไม่โกงจบ รวยนะครับก็หวังว่าจะได้เป็นข้อมูลนะครับในการที่เอาไปบริหารชีวิตนะครับอ่าและแน่นอนอาจารย์ก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะครับแล้วข่าวดีก็คือว่าอาจารย์นัดเจอได้แล้วนะครับ ดูแบบเห็นหน้าทักมาจองคิวณวันสถานที่ก็ได้เลยค่าครูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นเป็นค่าครูแบบเท่าออนไลน์เลยอันนี้จัดโปรนะครับก็มีไม่นานนะจองก่อนได้ก่อนนะครับตรงนี้แต่ถ้าใครไม่สะดวก แน่นอนครับไปฟังต่อให้จบครับอาจารย์จะบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไร อ่าเห็นไหมแล้วก็มีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลด้วยเป็นภาพดวงเราเองมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้